สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้จะมาแชร์ สิบ อันดับหุ้นปันผลสูงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โดยเงื่อนไขที่ผมเอาสแกน หุ้นพวกนี้มาได้นะ ก็คือว่า ใช้สูตรนะครับ yield มากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ พี อี น้อยกว่า สิบ อาร์ โอ อี มากกว่า สิบห้า อาร์ โอ เอ มากกว่า สิบ นะครับ ก็ได้มาเป็นหุ้น สิบ อันดับนี้นะ ที่กำลังจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ อันดับที่หนึ่งคือ Jazz นะครับ Jazz นี่ก็เป็นภาพ Jazz ใน Time Frame มันนะครับ ก็หลุด อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ลงมาแล้ว ก็เป็นแนวโน้มขา ลงนะครับ อืม แนวรับก็อยู่ที่ นี่แหละ หนึ่งจุดแปดสาม หนึ่งจุดสี่ ศูนย์จุดหกสาม นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย โอ้ ยิวเยอะนะ ยิวค่อนข้างเยอะนะครับ คือ ดูสิ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พี อี เจ็ดจุดแปดเจ็ด อาร์ โอ อี ยี่สิบห้า อาร์ โอ เอ สิบแปด นะครับ อืม แล้วก็ปันผลต่อเนื่องไหม ก็ ปกติเขาก็ให้ประมาณเฉลี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ แต่ของ ของ หกสาม นี่อยู่ดีให้มาประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ เออ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ไม่รู้มีอะไรนะครับ ทำไมให้เยอะเหมือนกันนะ ถ้าชอบก็สามารถ รอเขาได้นะที่นู่นเลย ลงมาก็รอแถวๆสัก หนึ่งจุดสี่ศูนย์ อะไรเงี้ยนะครับ หรือ ศูนย์จุดหกสาม ถ้าลงมานะ เก็บได้นะ ให้ ประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็พอใช้ได้นะครับ อันดับที่สองนะครับ ก็คือ Noble นะครับ Noble เนี่ยก็คือ มี ยิว เนี่ย สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ พี อี สี่จุดศูนย์หนึ่ง อาร์ โอ อี สี่สิบ นะครับ อาร์ โอ เอ สิบสาม อันนี้ก็กราฟ Time Frame มันก็เป็นไซด์เวย์ในกรอบ ประมาณ เก้า บาท เก้าสิบ ถึง ยี่สิบเก้า บาทนะ เออ ตอนนี้ก็ ยี่สิบ บาทละ เออ กราฟก็สวยนะ ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ ยี่สิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ประมาณนี้นะครับ ส่วนยิวนะครับ เรามาดูว่าเขาให้สม่ำเสมอไหม เขาก็ เออ เขาเพิ่งมาให้เองนะ หลังๆ พักหลังๆเองนะครับ ก็คือ แต่โอ้โห สองปีหลังนี้ให้มาเยอะนะ สี่สิบ กับ สามสิบหก เออ นะครับ ก็ลองดูนะครับ แต่ว่า Capital Gain เนี่ย ส่วนต่างราคาเนี่ย ถ้าซื้อตอนนี้ก็มีโอกาสได้อีกประมาณสัก เก้า บาทเนาะ ใน Time Frame Month นะ อ่านจากกราฟนะครับ ก็พอเป็นไปได้นะ ส่วนปันผล อืม ก็ให้เยอะดีนะครับ แต่มันยัง มันยังดูอะไรไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าอะไร คือเขาให้มาแค่เพิ่ง เพิ่งเห็นเองเนาะ นะครับ เพิ่งมาจ่ายเองนะครับ อันดับที่สามนะครับ ก็เป็นตัว B-Look นะครับ B-Look ก็ปันผล สิบห้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี สี่จุดสี่หนึ่ง อาร์ โอ อี ยี่สิบหก อาร์ โอ เอ ยี่สิบหก เหมือนกันนะครับ จากกราฟเทคนิคเนี่ยก็เป็นแนวโน้มขาลงเนาะ มีแนวรับอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสี่ ศูนย์จุดสองสอง แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ เออ แต่ว่าช่วงที่โควิดลงมาเนี่ยแรงๆ เขาก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสามสี่ เองเนาะ อืม ก็ไม่ได้อะไรนะครับ คราวนี้เนี่ยปันผลเนี่ย โอ้โห ล่าสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เรามาดูความสม่ำเสมอของเขานะครับ ก็ค่อนข้างสม่ำเสมอเนาะ เออ นะครับ ก็ให้ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็ชนะเงินเฟ้อกระจุยนะครับ อืม นะ ถ้าลงมาแถวๆ ศูนย์จุดสองสี่ นี่น่าสนใจนะครับ ราคานี้นะ โอเคนะครับ ตัวถัดไป อันดับที่สี่ พี ที นะครับ อืม พี ที ก็อยู่ เก้าจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี เก้าจุดสามสอง อาร์ โอ อี ยี่สิบห้า อาร์ โอ เอ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้กราฟเทคนิคก็เป็นแนวโน้มไซด์เวย์นะครับ อยู่ในกรอบ สองบาทแปดสิบ ถึง แปดบาทแปดสิบ อ่ะ เนาะ ตอนนี้ก็ ก็ยังไซด์เวย์อยู่นะครับ ถ้าดูจากอันนี้ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ เจ็ดบาทห้าสิบ นะครับ ใน time frame month นะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ว่าซื้อปึ้งแล้วมันจะขึ้นไปเลยนะ เออ ใน time frame month ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เรามาดูปันผลว่าเขาให้สม่ำเสมอไหม จากที่ดูก็ อืม ก็ใช้ได้นะครับ สามปีหลังเนี่ยเฉลี่ยกันก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบห้า รวมกันเป็นเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ รวมกันเท่าไหร่ รวมกันได้ สาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ หารสามก็ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ยนะครับ อืม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ พี ที นะ ถ้าราคาช่วงโควิด โอ้โห นี่ ช่วงโควิดมาก็ลงมาแค่นี้เอง สามจุดหกห้า นะครับ เออ ถ้าจะ ถ้าจะรอก็ใช้ได้นะ เนาะ สามจุดหกห้า สองจุดแปดสอง อะไรประมาณนี้นะครับ ให้ปันผลก็ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับสำหรับตัว พี ที เนาะ โอเค ตัวถัดไปอันดับที่ห้านะครับ จี ซี จี ซี ก็ให้ปันผล เก้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ พี อี เก้าจุดหนึ่งเจ็ด อาร์ โอ อี ยี่สิบสี่จุดห้า อาร์ โอ เอ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ อืม ปันผลก็ใช้ได้เนาะ กราฟเทคนิคก็เป็น แนวโน้ม sideway ใน time frame month นะครับ ใน time frame month ช่วงที่โควิดลงมาก็ สามบาทเก้าแปด นะครับ อืม ถ้าถ้าเราจะซื้อก็ มารอแถวๆ สามบาทเก้าสิบแปด สามบาทห้าสิบสอง นะครับสำหรับ จี ซี เนาะเรามาดูปันผลว่าให้สม่ำเสมอไหม ปันผล อืม ก็ให้สม่ำเสมอนะ ให้มาประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ถ้าราคาลงมาแถวแถว สามบาทเก้าสิบแปด สามบาทห้าสิบสอง นี่น่าน่าเข้าสะสมนะครับ เออ เฉลี่ยก็ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวถัดไปอันดับที่หกนะครับ P T P I P P นะครับ เออนะตัวนี้ yield อยู่ เก้าจุดสามห้า พี อี เจ็ดจุดเก้าเจ็ด อาร์ โอ อี สิบหก อาร์ โอ เอ สิบสาม นะครับ ตอนนี้ก็เป็น pattern เนี่ยเป็นแนวโน้มขาลงเนาะ แต่ว่ามีการเด้งขึ้นมาบ้างนะ เด้งขึ้นมาบ้างทางกราฟเทคนิคนะครับ ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ลงที่ สองจุดสอง สองจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ อืม ตอนนี้ก็เด้งขึ้นมา โอ้ เกือบจะ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ นะ ดู ปันผลสม่ำเสมอไหม ก็เพิ่งเริ่มแจกเนาะ เพิ่งเริ่มแจก เออ แต่เฉลี่ยแบบ เฮ้ย เท่ากัน เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าจะรอก็ รอมา แถวๆสองบาทดีกว่านะ สองบาทเจ็ดสิบเจ็ดอะนะครับ ต่อหน่อย ขอต่อก่อน เพราะลงมาจากแปดบาทไง นะ ขอต่ออีกหน่อยนะครับ โอเค อันดับที่เจ็ดนะครับ ซีน่า อ่า ซีน่าก็ยิว เก้าเปอร์เซ็นต์ พี อี สามจุดเจ็ดสาม นะครับ อาร์ โอ อี สิบแปด อาร์ โอ เอ สิบ นะครับ ทางกราฟเทคนิคก็เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ หนึ่งจุดแปดสี่ ถึง สามจุดเก้าเก้า ตัวเลขอาจจะแบบมีคลาดเคลื่อนนิดนึงนะ เออ นะครับ ก็เป็น sideway อยู่นะ ช่วงโควิดก็นี่ไง หนึ่งจุดแปด นะครับ ประมาณ ตัวนี้ไม่หลุดเนาะ อืม ปันผลก็ใช้ได้ ดูความสม่ำเสมอของปันผล สองเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อ่า แต่ปันผลมันแปลกๆเนาะ ไม่ค่อย stable เท่าไหร่นะ อืม นะครับ แล้วก็ตอนนี้ ราคาก็ ถ้าจะรับ อืม ถ้าจะรับ ตัวนี้ก็รอรับแถวหนึ่งบาท แปดสิบสตางค์หนึ่งบาทหกสิบสตางค์อะไรเงี้ยนะครับ ปันผล ปันผลมันดูแปลกๆนะ แต่ว่าสองปีหลังก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อยู่ดีให้มาเยอะ เพราะว่าราคาลดมาเยอะหรือเปล่า <laughs> นะครับ เออ นะ ปันผลมันก็ขึ้นอยู่กับตัวราคาด้วยเนาะ โอเค ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ อันดับที่แปด เอส ดับเบิลยู ซี นะครับ ยิวก็ แปดจุดเจ็ดสาม พี อี เจ็ดจุดเก้าสี่ อาร์ โอ อี ยี่สิบเจ็ดจุดสาม อาร์ โอ เอ สิบเจ็ดจุดแปด นะครับ กราฟเทคนิคก็เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ มีแนวรับอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสาม แล้วก็ หนึ่งจุดเก้าหก นะครับ ช่วงโควิดก็ สามจุดหนึ่งสาม เนาะ แล้วก็ขึ้นมาไม่ ไม่ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อืม แต่ปันผลใช้ได้นะ แปดเปอร์เซ็นต์ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สม่ำเสมอไหม ไม่ค่อยนะ มันเพิ่งมาโดดตอนปี หกสอง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาได้ไงก็ไม่รู้เนาะ อืม ก็ปกติมันก็อยู่ที่ สามสี่เปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับ แต่ว่า สองปีหลังให้เยอะนะ เพราะว่าราคาลงมาเยอะแหละ จาก โอ้ ลงมาเยอะนะครับ มันก็เลยอาจจะ คำนวณจากตรงนั้นไปนะ อืม ก็ ไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ ตัวถัดไป อันดับที่เก้านะครับ เอส เอ็น ซี นะครับ เอส เอ็น ซี ปันผลก็ แปดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พี อี สี่จุดสามสอง อาร์ โอ อี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด อาร์ โอ เอ สิบสอง นะครับ เอ่อ ปันผลก็ใช้ได้นะ แปด แปดเปอร์เซ็นต์ กว่านะ จากกราฟเทคนิค Time Frame มันก็เป็นแนวโน้มขา ลงนะครับ อยู่ใต้ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะ แต่ว่าเด้งนะครับ เด้ง เด้งขึ้นมาอยู่ ก็ยัง ก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะ แต่มันแค่เด้งเฉยๆนะครับ แนวรับอยู่ที่ ห้าบาทเก้าสิบ เนาะ แนวต้านอยู่ที่ สิบสองบาท สิบสองบาทเจ็ดสิบ ประมาณเนี้ย นะครับ อืม ดูความสม่ำเสมอของปันผล ปกติเขาให้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เนาะ อยู่ดีๆก็ขึ้นมา สิบ ขึ้นมา แปด ก็เนื่องจากราคาลดลงแหละ นะครับ ราคาลดลงมันก็เลย เลยเอฟเฟกต์ต่อ ตัว ปันผลที่มากขึ้นนะครับ อืม ก็ถือว่าใช้ได้นะ ถ้าจะรับเขาก็ต้องมารอแถวแถว หกบาทอะห้าบาทเก้าสิบอะไรเงี้ยนะครับเนาะ จะได้ play safe หน่อยนะครับ อันดับสุดท้ายนะครับ อันดับที่สิบก็คือ Arrow นะครับ เออ Arrow ก็ yield เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พี อี เก้าจุดศูนย์ห้า อาร์ โอ อี สิบเจ็ด อาร์ โอ เอ สิบสี่ นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ขี้เหร่เนาะ ก็เยอะนะครับ ก็เยอะนะ ใช้ได้เลยนะ แต่ว่ากราฟเทคนิคเป็นแนวโน้มขาลงไง นะครับ แนวโน้มขาลงก็แนวรับอยู่ที่ ห้าจุดสามห้า แล้วก็ สี่จุดหก นะ อืม ก็มีโอกาสลงมาได้นะครับ มีโอกาสลงมาได้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อืม มาดูปันผลก่อนว่าให้สม่ำเสมอไหม ปันผลก็ประมาณ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นแนวโน้มขาลงเนาะ ถ้าลงมาก็มารอ ถ้าจะ ซื้อเก็บปันผลก็มารอแถวๆเนี่ยฮะ ห้าบาทสามสิบห้า สี่บาทหกสิบสี่ อะไรประมาณเนี้ยนะครับ โอเค ก็ครบ สิบ ตัวแล้วเนาะ เออ ครบ สิบ ตัวแล้วนะครับ ซึ่ง ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมเอาข้อมูลอ้างอิงมาจากตัวสยามชาร์ตเนาะ ก็คือว่าสแกน พี อี นะครับ ใส่ค่า พี อี เข้าไป ใส่ค่า อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี แล้วก็ yield เข้าไปนะครับ แล้วก็ เลือก จากว่าฟิลเตอร์เนี่ย สิบ อันดับจากตัว yield นะครับ ว่าเฮ้ยตัวไหนให้มากสุดนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คง มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ เป็น ใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการลงทุน ได้นะครับ โอเค วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ